โอ้ยลืมกดไทยครับ ทะลุครับทะลุ ครับเรียบร้อยอีกแล้วครับหนึ่งแต้มครับ น้ำหนักน้ำหนักดี โอ้บ่ถือเว้ย ถือเฉยเอ้ย ถือเฉย ดึงขึ้นเลย
รุดซ้ำ
ฮะ รุดตึงเลย โอ้ย ใส่สวยใส่สวย ครับคุณนายย่อไม่ครับคุณ กลางลำบรรลุโอ้ยสอดพุดบรรลุจังเลยเลย สองตัวแล้วไหมนี่
เอามานำเลย มีสองตัวมันแรงเลย
มันลอยมาหลายๆแล้วก็ยังมั่นเนาะยิงกันทุละดอกชอบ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 
ไม่ไหวมา ติดงานกันเบิด
รอซ้ำนะเพิ่นรอรอโตเสด็จ มันปลาใบบัวครับเดี๋ยวลองพิสูจน์นะครับ โอ้โหแมน เอาอีกแล้วเรือ